ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมดร.ธวัช ทองโอภาสนายกอบต.ตลาดใหม่นะครับอำเภอวิเศษชาญจังหวัดอ่างทอง อ่าวันนี้ก็มาล้างโม่กัน ที่กำลังล้างอยู่เนี่ยเป็นโม่ โม่หินแกรนิตนะครับ โหภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยโบราณมุมานะกันจริงๆนะครับ จากหินแกรนิตทั้งก้อนทั้งแท่งนะครับสกัดเอามาทำเป็นโม่นะต้องใช้มือสกัด หินทั้งแท่งทั้งก้อนนะครับนี่นี่ด้านล่างนะครับด้านล่างไม่ต้องสกัดให้มันเรียบร้อยอะไรแต่ว่าด้านหน้าต้องทำให้เรียบร้อยนะครับให้ปราณีตนะครับมันนั้นเดี๋ยวโม่เวลานั้นมันจะขบมันต้องให้ ให้เรียบหน้าต้องเรียบ นี่นะครับ หินทั้งแท่งทั้งก้อน ใช้มือสกัดใช้เครื่องมือโอ้โห กว่าจะเสร็จแต่ละอันเนี่ย มานะจริงๆ คงต้องใช้เวลาหลายวันทีเดียวนะครับกว่าจะสกัดออกมาได้เสร็จแต่ละอันแต่ละอัน นี่ไซส์มาตรฐานทั่วๆไป แต่นั้นโคตระโม่โคตรโม่นี่ใหญ่สุดๆนั้น นั่นก็หินแกรนิตเหมือนกัน ครับอันนี้เสร็จแล้วอันเล็กเดี๋ยวไปล้างอันใหญ่ต่อ ใช้แปรงทองเหลืองขัด รูแกนทำไมมันเล็กจังต้องแกน อย่างดีเลยไม้อย่างดี ครับล้างโอ่งต่ออีกสักลูกหนึ่งเมื่อกี้ ล้างโม่ไปแล้วสี่ เดี๋ยวต้อง พักผ่อนแค่โอ่งนี้ก่อนเดี๋ยวไข้จะกำเริบอีก โอ่งมังกรนี่ก็ได้จากบ้าน คุณโอหรือคุณดวงตาพันธรัตน์หมู่สามเช่นเดียวกัน โอ่งลูกนี้มีความชำรุดเหมือนกันแต่เราก็ยินดีเอามาครับ เห็นลายมังกรยังสวยอยู่ เออหัวมังกร เกล็ดมังกร แต่ขอโทษนะครับตูดทะลุ <laughs> ไว้โชว์ลวดลายฝีมือมังกร โอ้พวกนี้อายุไล่ๆร้อยปีทั้งนั้น ครับปูนเอาไม่ออก